มอม ไอ้มอม แมวจรเจ้าถิ่นนะครับ <laughs> ยืนทำอะไรไม่รู้ยืนงงๆเลย นี่เขาเป็นแมวจรนะครับเขาจะเดินเล่นอยู่แถวนี้แหละ ดูนี่เขายืนทำอะไรอยู่ไม่รู้ นี่มาอีกวันหนึ่งเขาก็จะเดินอยู่แถวเนี้ยวนเวียน หาของกินแล้วมั้งเนี่ย แต่เวลาจะถ่ายเวลาจะคุยด้วยอะไรใกล้ๆไม่ได้แล้ววิ่งหนี วิ่ง โอ้โหนี่โชว์ skill การ กลิ้งสักหนึ่งที มอม ชื่อเล่นชื่อมอมนะชื่อเต็มว่ามอมแมม <laughs> อันนี้ตั้งให้เอง นี่โอ้โหเขาเป็นแมวจรนะครับ นี่แต่เขาเก่งเจ้าถิ่น วันนี้จะผูกสัมพันธไมตรีซะหน่อยวันนี้ เดี๋ยวว่าจะหาอาหารให้กินหน่อยว่าจะ แต่ให้ตรงๆไม่ได้นะต้องไปค่อยๆวาง เดี๋ยวไปเตรียมอาหารให้เขาก่อน ว่าจะยอมกินไหม ดูเตรียมวิ่งเลยถ้าเจอคนนี่เตรียมวิ่งนะแต่ถ้าเจอแมวด้วยกันนี่สบาย สู้สุดฤทธิ์เขาอะ ดูหน้าตาเขาอะ น่ารักหุ่นสวยอะหน้าตากวนๆด้วย
โอ้ยอย่าเอามันมาเดี๋ยวมันตก
ไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยววิ่งหนี น่ะ <laughs> มาวันนี้จะลองให้อาหารเขาดูมอม มอมมอมแมม เอามาอาหารเดี๋ยว เอามาให้นะ นี่ เดี๋ยวเตรียมอาหารให้เขาก่อน เอาไปยื่นให้ไม่ยอมออกมากินหรอกเดี๋ยวลองวางดู ว่าจะยอมออกมาหมอมมากินแล้วนี่เร็ว มาเร็ว เดี๋ยววางไว้นี่นะ เดี๋ยววางไว้นี่เดี๋ยวค่อยออกมากินนะ ได้ยินไหมเนี่ย เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้นะครับ รอดูว่าจะออกมาไหม ดูนอนมองอยู่นะ สงสัยจะหิวแต่ยังไม่กล้าออกมา <laughs> เฮ้ยดูหน้าตาเขา หน้าตามันกวนๆจริงๆนะ แต่ดูแข็งแรงบึกบึนมากเขาว่า มาเดี๋ยววางไว้แล้วแอบมองก่อนแอบถ่าย ค่อยๆออกมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว กินเลย <laughs> เอ้ยดีใจ ชอบ ดูแล้วสนุกสนานดี
หรือว่าเราจะเอาพ่วงของ
โอ้น่ารักด้วยแต่เวลา กินนี่ ต้องวางไว้นะให้เรียกมากินนี่ไม่กล้ามายังไงก็ไม่กล้ามา นอกจากแอบเหมือนแมวตัวอื่นเขากินเหลือค่อยออกมาดูหน้าตานี่น่ารัก